มาแล้วสัปดาห์นี้มีของเก่าที่จะกลับมาของใหม่ที่จะเข้าถูกใจทั้งสายฟรีและก็สายเติม แล้วก็วิธีการเก็บโทเค็นในการแลกหัวบาวันไปดูคลิปได้เลย วันนี้พี่หลังนะจะมาอัปเดตของที่จะเข้าในสัปดาห์นี้นะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็นะก่อนเราจะไปเริ่มกันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมมาดูของสัปดาห์นี้กันดีกว่า มีทั้งของเก่าและก็ของใหม่ที่จะเข้านะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปดูเลยครับผมนะ ชิ้นแรกคืออะไรนะครับผมไปกันเลย แล้วตอนนี้ผมเราอยู่ในหน้ากิจกรรมวันนี้เท่านั้นหรืออยู่ในร้านค้าครับผม มันไม่มีรูปให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวพี่หลังจะอธิบายให้ทุกคนได้ดูกัน มันจะอัปเดตไอเทมในร้านค้าลดราคาตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน <coughs> อ่ะเสียงไม่ค่อยมีนะครับผมก็คือทุกๆวันนะครับผมทุกๆวันนะครับ ทุกๆตีสี่ ทุกๆตีสี่นะจะมีของดีๆเข้ามานะทุย <laughs> จะมีของดีๆเข้ามาในร้านค้าลดราคาวันนี้เท่านั้นนะทุกวันนะครับจะรีทุกตีสี่ แต่ละวันนะครับ แล้วก็แต่ละ ไอ ดี จะได้ของไม่เหมือนกันนะครับผมก็สามารถนะซื้อได้เลยนะ แต่ละวันนะของจะปรับเปลี่ยนนะจากตรงเนี้ยทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหม นี่คือของกากๆใช่ไหมต่อไปครับผมตีสี่นี้เริ่มตีสี่นี้เลยนะตีสี่นะก็ผมลงคลิปประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะตีสี่ เริ่มวันนี้แหละนะเริ่มวันนี้แหละ ทุก ไอ ดี จะมีของดีๆเข้ามานะครับผมใครเจอของดีก็นะฝากมาขิงหน่อยนะครับผมแล้วมันเป็นการลดราคาด้วยอ่านี่แหละครับผมอันดับแรกเลยหรือกิจกรรมแรกนะครับผมปะทุกคนครับผมไปดูชิ้นที่สองกันดีกว่า เราอยู่กับไอเทมชิ้นที่สองที่จะกลับมาครับผมนะ คู่หูระดับตำนานบูดากอนหรือท่าเปิดตัวสกายวิงบูดากอนนะครับผมกลับมาครบเซตเลย ไม่ว่าจะเป็นสกายวิง ไม่ว่าจะเป็นท่าเปิดตัว นะครับผม แล้วก็ ice wall ระเบิดแบนเนอร์โปรไฟล์ครับผมเข้ามาวันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะ ไม่มีรูปให้ดูนะครับผมอันนี้คืออ่าตัวนี้คือท่าเปิดตัวเนาะแล้วก็สกายวิงนะครับอ่าสกายวิงสกายวิงมังกรนี่ครับผมกลับมาแล้วครับทุกคนนะปะไปชิ้นที่สามกันเลยดีกว่า ตอนนี้ครับผมเราอยู่ในกิจกรรมที่สามครับผมนั่นก็คือร้านค้าลดราคา สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะครับผมจะเข้ามาวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะอ่ะภาพยังไม่มานะครับผมมายังไม่ครบอ่ะยังไม่มีภาพให้นะสำหรับอันนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับลดราคาพิเศษนะครับฉลองวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับผมเกมเมอร์ตัวจริงและก็กองทัพแฟชั่นอีกมากมายนะคือแบบมันจะเป็นของเก่าที่กลับมาแล้วแหละนะครับผมมาเยอะมากนะทั้งชุดเกมเมอร์ผมว่าน่าจะเป็นชุดเกมเมอร์ชุดนั้นแน่ๆเลย ผมขี้เกียจไปเลื่อนดูว่ะมันเยอะชุดผมเยอะนะผมจำได้น่าจะเป็นชุดเกมเมอร์ตัวนั้นแล้วก็พวกแฟชั่นของเก่าๆนะก็จะกลับมาขายในวันที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะผมบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับโอ้โหรู้สึกว่าเดือนนี้เอาของเก่าขับมาขายเยอะมากแล้วก็มีแต่ของลดราคาทั้งนั้นเลยนะตั้งแต่กิจกรรมแรกนะร้านค้าลดราคาทุกวันแล้วก็มาอันนี้ก็ร้านค้าลดราคาอีกวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะก็นะเติมเพชรรอได้เลยหมดไม่เยอะแน่นอนทุกคนนะมันเป็นร้านค้าลดราคาแบบใช้เพชรน้อยๆเอออ่ะนะครับผมไปทุกคนไปกิจกรรมที่สี่กันดีกว่านี้ผมเราอยู่ในกิจกรรมสะสมโทเค็นแลกจันทราสองหน้าครับอ่ะอันนี้มีรูปอ่ะขึ้นให้ดูเลยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่หลังนะครับจะมาสอนนะครับจะมาสอนนะอ่าแลกหัวแมงสาบนะครับเออแลกหัวแมงสาบกันนี่เลยนะครับผมนะเอฟเฟกต์แพรวพราวมากก็คือนะครับผมนะมันต้องสะสมโทเค็นใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไหมอ้าวใครยังไม่ดูนะครับไปดูคลิปในเพจพี่หลังได้เลยนะสอนไว้แล้วตามที่พี่หลังพูดไว้เป๊ะๆพี่หลังโอ้ยเป๊ะจริงๆนะฮะพูดไม่ผิดจริงๆนะครับผมก็คือนะครับอันดับแรกนะพิเศษที่หนึ่งทดลองสุ่มหนึ่งครั้งฟรีนะสำหรับอ่าจันทราสองหน้าเออลืมบอกเลยจะเข้าวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับผมคือเราต้องสะสมจากโททุยเราต้องสะสมโทเค็นจากกิจกรรมต่างๆมาเป็นส่วนลดนะครับไม่ว่าอ่ะอันแรกเลยครับวัยรุ่นฮูดแดงนะอ่ะวัยรุ่นฮูดแดงนี่เลยนะโทเค็นตรงนี้จะได้อยู่สิบโทเค็นแล้วอันที่สองเติมครบรับกระเป๋าทุยกระเป๋าผีจารชนทำไมรู้สึกว่าทำคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าติดพูดขัดจังวะนะฮะนี่ครับผมเข้ามาแล้วนะกระเป๋ากระเป๋าผีจารชนนะคือเท่มากน่ารักมากนะครับแล้วอยู่ในเซตนะอยู่ในเซตตัว S ด้วยนะก็อย่าลืมไปเติมครบกันด้วยนะครับเติมครบสองร้อยเพชรได้ทั้งกระเป๋าและก็โทเค็นนี่ครับมีโทเค็นตรงนี้อยู่ที่สามโทเค็นนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่สามน่าจะเป็นปืนที่ใช่ไอวอลครับปืนที่ใช่ไอวอลนี่ครับอยู่ในตู้ตรงนี้เข้ามาแล้วนะครับตรงนี้จะได้เท่าไหร่สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าได้หกโทเค็นนะจะได้หกโทเค็นนะตรงนี้ก็จะได้ได้โทเค็นไปด้วยในการสะสมโทเค็นเพื่อเราแลกอ่าอะไรนะหัวแมงสาบหรือหัวบาวันหรือหัวจันทานะที่ทุกคนเรียกกันนะครับไอวอลก็น่ารักมากเลยตู้นี้เข้ามาแล้วแล้วก็ login วันที่สิบเอ็ดกับวันที่สิบสองรับโทเค็นฟรีๆครับแล้วอันสุดท้ายผมแพ็คโทเค็นจันทาสองหน้ามันจะเอามาขายเป็นแพ็คเลยเป็นแพ็คโทเค็นเลยทุกคนก็ไปสุ่มเอาใช้เพชรสุ่มเอาโทเค็นเพื่อเอาไปแลกอะไรทุกคนเอาไปแลกอะไรเพื่อเอามาแลกนี่เลยครับผมนะเซตแมงสาบนะครับเซตแมงสาบเซตแมงสาบนี่เลยนะอยากได้สีฟ้าอยากได้สีแดงคือแบบ แลกให้จุใจกันไปเลยนะครับผมแล้วก็สามารถใช้โทเค็นแลกไอเทมต่างๆได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะทุกคนนะมีเวลาแลกกิจกรรมนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนครับผมอ่ะ ก็ใครที่แบบยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้หรือใครจะ ดูคลิปนี้ก็ดูคลิปนี้ได้นะสำหรับกิจกรรมโทเค็นของ จันทราสองหน้าหรือหัวแมงสาบหรือหัวบาวันนะครับอ่ะมีวัยรุ่นฮูดแดงเติมครบรับกระเป๋าปืนที่ใช่ไอวอลที่ใช่นะครับตอนนี้เข้ามาแล้วมันจะเข้ามาในกิจกรรมต่างๆทุกคนต้องไปเอาสะสมไว้ไปเก็บมาไว้นะครับผมนะแล้วก็ล็อกอินวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง รับโทเค็นฟรีอีกแล้วก็วันวันที่อะไรอ่ะไม่รู้นะมันบอกว่าแพ็คโทเค็นจันทราสองหน้าจะมีมาขายให้นะครับผมแล้วก็เราก็ไปเอาเพชรไปซื้อแพ็คโทเค็นนะก็สุ่มเอาว่าเราจะได้โทเค็นเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเคแล้วทุกคนนะน่าจะเข้าใจง่ายๆแค่นี้แหละในการที่ตามหาโทเค็นนะครับ ไปทุกคนไปต่อไอเทม นะหรือกิจกรรมสุดท้ายกันครับเราอยู่ในกิจกรรมสุดท้ายนะเดี๋ยวขึ้นป้ายให้ดูครับผมรวมมิตรเสื้อบอลนะผมเปิดครบการันตีด้วยนะตอนนี้เสื้อบอลนะฮะกลับมาทุกเซตทุกแบบเลยนะครับผมแล้วก็เราต้องไปสุ่มเอาด้วยนะฮะรวมเสื้อมิตรบอลหลายแบบเปิดครบห้าสิบครั้งการันตีครับผมก็คือพวกเสื้อบอลเก่าๆนั่นแหละนะครับผมนะอ่ะอย่างเช่นอ่ะดูดูดูของพี่หลังนะเป็นเสื้อบอลโลกบ้างแหละเป็นเสื้อกีฬาเสื้ออะไรนั่นแหละนะก็คือเสื้อบอลก็จะกลับมานะครับผมจะกลับมาวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะอ้าวใครชอบสีแดงแบบไหนใครชอบสีไหนสีเขียวผมว่ามันเท่นะนี่เสื้อเสื้อก็เท่นะครับนี่นี่เนี่ยเสื้อบอลโลกอย่างเงี้ยอ่าใครชอบแบบไหนก็เอาเลยนะเนี่ยกลับมาเยอะนะกลับมาเยอะแยะมาก นะใครชอบเสื้อแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับผมก็ นะประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนนะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่จะเข้าในสัปดาห์นี้แล้วก็ของเก่าของใหม่ที่จะเข้าในสัปดาห์นี้นะครับผมครบเครื่องกันเลยนะฮะครบเครื่องกันเลยนะเสื้อบุงเสื้อบอลนะกลับมาคุมกันมาครบกันนี่อันนี้ก็เสื้อบอลนะเนี่ยเสื้อตัวนี้สวยมากเลขสามสิบนะก็จัดเลยครับผมจัดเลยนะเป็นไงบ้างทุกคนสัปดาห์สัปดาห์นี้นะอย่าลืมเตรียมเพชรกันด้วยนะแล้วก็สายฟรีก็เตรียมตัวรับรางวัลกันด้วยนะอย่าลืมสะสมโทเค็นเพื่อไปแลกหัวจันทราหรือหัวบาวันหรือหัวแมงสาบครับทุกคน